รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
God damn ทานอะไรถ้าถึงได้ข่าวว่า love the way you get down ดาดิดาดิดาดิ down แค่อยากไปหาที่คอนโดบางครั้งบางคราวเธอจะว่าอะไรหรือเปล่าเราคงไม่ได้นอนยันเช้า God damn ทานอะไรถ้าถึงได้ข่าวว่า love the way you get down ดาดิดาดิดาดิ down แค่อยากไปหาที่คอนโดบางครั้งบางคราว เธอจะว่าอะไร
All we do for the sexy lady.
หรือเปล่าเราคงไม่ได้นอนยันเช้า
Yo Yo เสียเวลามาทำความรู้จัก Let me do some jet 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 all night long. You wanna know my detail แล้วก็ make you G red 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 ให้เรามาเช็คก่อนอ่า เธอกินอะไรอะถึงได้งามแสนงาม เรามาเจออย่างเธอคงไม่ต้องกว่าทีมชาม Put your body on me ยอมไม่ keep it keep one เธอชอบแบบไหนห้องน้ำห้องครัวบนโต๊ะหรือบนเตียง เรามาเป็นโซฟาเอาไปแต่ที่ข้างฝาแล้วจากนั้นก็ไปจบที่ระเบียงอ๋อ best choice best point เอเอฟินิเกิล no time to get ลอยอ๋อเสียเวลาเพียงเล็กน้อยรับประกันความเสี่ยงที่ทำทะเลซอย
Damn ทานอะไรถ้าถึงได้ข่าวว่า love the way you get down ดาดิดาดิดาดิ down แค่อยากไปหาที่คอนโดบางครั้งบางคราวเธอจะว่าอะไรหรือเปล่าเราคงไม่ได้นอนยันเช้า God damn ทานอะไรถ้าถึงได้ข่าวว่า love the way you get down ดาดิดาดิดาดิ down แค่อยากไปหาที่คอนโดบางครั้งบางคราวเธอจะว่าอะไรหรือเปล่าเราคงไม่ได้นอนยันเช้า
ฮะแบงค์บาทไฟบอยที่มึงตั้งตาคอยรับรองว่าตาลอยไอสัตว์อย่างมึงนะอย่ามาหามอยที่กูตายหน้าที่พอกูนั้นสลบคาฟอย
เอตาสลัมบอยซอยยิกยิก
คืนนี้ผัวน้องไม่อยู่ fucking bitch ร้องให้ดังร้องให้ดังอีกสักนิด
Turn it up, turn it up อีกสักนิด
แค่อยากจะเพิ่มแค่อยากจะเติมและเสริมความสัมพันธ์ นั่นขออีกทีนั่นขออีกทีนะ เรามาซ้ำกัน รับรองคืนนี้น่ะเหนื่อยหน่อย แต่ว่าไม่ถึงตาย ขอบอกว่าเต็มปากเลยว่าข้างห้องยังต้องอาย
God damn ทานอะไรถ้าถึงได้ข่าวว่า love the way you get down ดาดิดาดิดาดิ down แค่อยากไปหาที่คอนโดบางครั้งบางคราวเธอจะว่าอะไรหรือเปล่าเราคงไม่ได้นอนยันเช้า God damn ทานอะไรถ้าถึงได้ข่าวว่า love the way you get down ดาดิดาดิดาดิ down แค่อยากไปหาที่คอนโดบางครั้งบางคราวเธอจะว่าอะไรหรือเปล่าเราคงไม่ได้นอนยันเช้า